สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั่วประเทศ อยู่ในบ่อ วันนี้มาล่าปลาไหลตอนเย็น คลิปนี้พา FC มาดูลุงลงปลาไหลกับเหยื่อลิ้นหมาเนาะ หลังไหน อ๋อ กำลังดึงกำลังดึง น่าจะกลืนแล้วแหละ ยังนิ่งอยู่ <laughs> หลุดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ ยังไม่กลืนนะ ยังไม่กลืน เดี๋ยวไปลงก่อน โอเค น้ำไม่ค่อยเยอะ มีไม้ไผ่อยู่ข้างล่าง มัน หนึ่งตัว หัวหมาน เมื่อกี้หลุดไปตัวอันนี้ไม่หลุด สวัสดีครับ รีบมาดูอีตุ้ม เหมือนน้ำมันแห้งลงไป เนาะ นะ เงียบกิ๊กไม่เข้า ไปต่อ อีกหนึ่งตัวครับท่าน พอได้อยู่รุ่น ตัวหนึ่ง มันนิ่งเลยมันทำท่าไม่ติด ไปวันนี้เนี่ยนะ นี่มันไม่ติดแล้ว หลังนี้น่าจะมีตัวอยู่นะ อันนี้ นี่อยู่นี่ไงเดี๋ยวเลิกเลย ลงมา ได้มื้อหนึ่ง นี่ฮะ FC เช้านี้ไม่พลาดแล้วเล่มหม้อหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้ทะลุมานู่นแล้ว นี่มันไม่ไปไง เฮ้ยออกได้ว่ะงูนี่งานนะ เข้าแล้วออกงาน